สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมาเมนูเด็ดๆมื้อนี้ โอ้ตกยำแรงมา จวดจาดจังหน่อยเอา อืม มันอาจสิบ่เข้ากันปานใดพี่น้องแต่ว่า เดินเดินแห้งบ่ได้นะต้องเดินเบาๆนะพี่น้องนะ อืมมา อ๋อ สูตรสดคือเก่าพี่น้อง เสือฮ้องไห้ เฮ้ย จะเป็นข่อยมักข่อยซื้อมาหลายซื้อดอกพี่น้องเอ้ยข่อยกินบ่เบิดดอก อืม แต่ว่ามันคือความมักของข่อยพี่น้อง มา สดโกกๆจังหน่อย อืม ผักหลายอย่าง มีเบิดทุกอย่างผักอ่ะ อืม เรื่องความขมบ่ต้องห่วง เนื้อสดๆยามมื้อแลง เบ้อ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบครับผม แต่ว่าผู้มักก็มาเด้อพี่น้องเด้อของแซ่บ มีทั้งเนื้อสดๆตับหวานๆบอกเลยสิว่าคุยพูด ช่ำๆเนี่ยพูดน่ะเอ้ย แล้วก็เสือฮ้องไห้นี่ที่เด็ด อืม เฮ็ดงานเมื่อย อืม เมื่อยอีหลีมื้อนี้ ก็เลยเอาจักบาทกันนะ อืม บอกก็อย่าให้เสีย อืมคำขอยังไงใส่จักบาท อย่าเฝ้าเดินแห้งแล้วมันสิอิ่มก่อน นี่มึงพี่น้องมึงเสือฮ้องไห้ข่อย แต่มันเป็นสูตรสดด้วยมันเนี่ย อืม อืมพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยหลายๆนะผู้บ่กินดิบพี่น้องเด้อ อืม มา จะมันมันเสียบกินยามใดก็ได้บอกซื่อซะไป เบิ่งสด อืม นี่แหละ เขาเจ้าจังว่า ผู้ใดบ่ค้านก็ได้กินของแซ่บจะแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าซื่อไป อืมคันเฮาขยันหา งานหาการเฮ็ดเนี่ย ได้กินแนวแซ่บๆอยากหยังก็ได้กิน แต่คันขี้คร้านบ่ได้กิน อืม แซ่บ เบิ่ง อันเนี้ย ผมซอยเอาพี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ย โอ้ยข่อยบ่อยากซอยให้เจ้าเบิ่ง อืมแต่ว่าซอยไปนี่ก็หลายอยู่เด้นี่อืม แต่ว่าอยากสู้นะมึงดิพุ่นน่ะ โอ้นี่นะเขาเอิ้นเอิกบักพร้าว เอิกบักพร้าว อืมเอาสู้ต่อไปพี่น้อง อืม นี่ สมใจอยาก สมใจมัก มักแนวใดได้กินแนวนั้น คนบ่ขาดเนาะ อืม เต็มส่วน <coughs> เบ้า คักคัก อืม แซ่บ อืม มาพี่น้องมา ผู้ใดว่าบ่เข้ากัน เข้ากันนี่เก่า บู วาย วาย คัก อืม แซ่บพี่น้อง บู เอา <coughs> ผู้ใดอยากพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อืม
ทำไมห้องนี้เปิดแอร์ทำไมห้องนั้นเปิดแอร์ไม่ได้
ใครปิด
แม่
ปิดทำไม
แม่ปิด
ไม่ต้องปิดเปิดทุกห้องเลย กินเลยนั่งเลย
กินได้นะ
ไอ้ตูนได้อะไรกินวันเนี้ย
นี่โซชิโนะ
เขาเรียกว่าอะไรโดนัทกุ้งเหรอ
โนแมน
เอียงซะนะ มาพี่น้องมา
โดนัทปูอ่ะไอ้โดนัท โดนัทปูโป้
อืม
เย่
อยากอะไรก็หากิน ทำไมไม่แกะเอง
ไม่ได้อยากแกะไม่ได้อยากกินแบบนั้นเลย พ่อ พ่อ
อะไร อ๋อเอาให้แม่แกะให้เอาเพราะถ่ายคลิปอยู่ แกะเองก็ได้อืม
อันนี้มันไม่ต้องใส่เลย
อู้ย ตอนนี้ไง สะใจข่อยขนาดพี่น้องไม่ข่อยมากแห้ง
พ่อไม่ต้องแกะอีกอันนึงให้นะ
เอื้อบักเผาอู้เนี่ยเขาเอื้อบักเผาเอื้อบักเผา ยำนี่กึดกึดกึดพี่น้อง อืม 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 แตกในปาก อื
เอาไว้ไหนพ่อ
ม ก็วางเลยถุง เบิ่งเบิ่ง สุดยอดพี่น้องอีนี้เราถือสร้อยจูนี่ เออ
พ่อถ่ายคลิป
จวด ถ่ายคลิปสิลูก
พ่อ ดูดูทำแบบนี้ได้แล้ว
เอาตัวเองก็เปิดได้สิลูกดึงเลยดึงออกเออนั่นแหละ
แต่อะไร
เนี่ยเนี่ยผมมัก เป็นเอาอื่นไปบ่ได้นะพี่น้องนะนี่ เสือฮ้องไห้กับเอื้อบักเผา เบ้อมา กับ แก้วสูตรสด อืม เบิ่ง อืม ขอโทษขออภัย ทั้งคนที่กำลังอยากนำแล้วก็คนที่บ่มักกินดิบนะครับ เนี่ยผมบ่ได้ถ่าย แบบว่า ตามกระแสตามอย่างนี้เนี่ย อารมณ์ขึ้นอยาก อารมณ์ขึ้นอยาก ขั้นขึ้นอยากนี่มันรีบคนน่ะเต็มซ้อนเนี่ยกินยังไงก็เสียมันขึ้นอยาก อืม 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 ตับเนี่ย บ่ปานใดผมนี่บ่ปานใดเนี่ยต้องให้มันสดปานใดผมก็บ่ บ่เป็นทางอืม แต่ว่าก็ได้อยู่ เบ้อพี่น้องเนี่ย ขึ้นจวดจวด อืม อืม
น้ำน้ำ
อืม เพิ่นมัก อ่า เนี่ย เพื่อข่อยมัก เมื่อพี่น้องเลย เออบักพร้าว คันเออบักพร้าวเป็นยังไงวะทีนี้เห็นบ่ มันสิแขนอันตันเนาะตัว เฮ้ยแซ่บ อืม โอ้ คัก อืม อืม เงินแต่ย่ำกินมันเศร้าบ่ได้ หูอยู่มีคนว่าหลาย
ใครได้หลาย ตัวผู้นั้น อืม
เอา
อืม
ยังไม่เอา
อืม
ยังไม่เอา เอาให้เปิดให้